S.O.S Gamer TV ใช่ไหม
Yes sir.
โอ โอ โอ
ใน YouTube มันไม่มีวะแต่ว่ามันมีคนเข้ามาได้อะเออ คืออะไร
นี่ใช่ไหม
มันมีคนเข้ามาได้อ่ะ
นี่ไงมันก็ขึ้น
ไหนเออเนี่ยนั่นน่ะ มันขึ้นปะ เออเนี่ยขึ้นละ
อันนี้ไงมันยังดีเลยเลยเนี่ยได้ยินเสียงเขาด้วยนะเนี่ย
ใช่ ดีเลยหนักมาก
ไอเดี๋ยวเขานับให้มันดีเลยกี่วิ
30ประมาณนั้น ตื้อตื้อ
ไม่ใน YouTube มีเนี่ยเขาอยู่ใน YouTube เนี่ย
ไหน เออ จอยมาได้ไหมนะวะ
เสียงดีเลยแบบสุดยอดเลย
<laughs> ไอ้เหี้ยโอ๊ตออกไปไหน มัน add คนเข้าได้ด้วยนะ
แล้วเราเข้าซี
มัน add ยังไง
แล้วเราเข้าซี
มันบอกให้ ต้องมีเพื่อนในนั่นอะใน Google บวกอะไรนั่นอะ เอาอีเมลมาดิอีเมลที่สมัครอะอีเมลข้างบนอย่างเดียวนะ
เอาจริงเหรอ
มันบอกให้ใส่อีเมล
รออะไร
ถ้า อื้อหือแล้วดูพิมพ์
เฮ้ย ไม่ได้ยินวะ
ไม่ได้ยินเหรอ เอ้ยได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ได้ยินยังดีนะ
ได้ยินแล้ว
แยกส่วน
อย่า
อย่างไงกูหาวิธีได้แล้วโอ๊ตโธ่
เออ น่าตื่นเต้นตรงไหนวะ
แล้วมันจะมีน้องคนนึงเข้ามา ทีนี้มันก็ไปขึ้นหน้า
อืมอืม
channel เราแล้วเพราะว่าเราให้มีคนไปดูแล้ว นี่ไงอินไว้ชวนมาแล้ว
อือฮึ
ชวนน้องเข้ามา
แป๊บนึงนะเดี๋ยวมาแป๊บนึงดึงเดี๋ยวไปซ้อมดึงข้อแป๊บนึงเดี๋ยวมา
ซ้อมดึงคอ
อืมอืม
ไม่ต้อง
นะ
เฮ้ยเชิญแล้วต้า มันเชิญได้มันเชิญแล้วอ่ะกูเชิญแล้ว
อันนี้ไม่ไหลพอเพราะถ้าดึงมันจะติดเป็นทางนี้ โอ้โห โอ้โห
2 วิว
อ้าว
อย่าตบ
ปวดแขน
พี่โอ๊ต
ว่า
เออขออีก go to the computer ได้ไหม
ก็แล้วแต่
ผมกินข้าว
ต้นคุยกับใครอยู่อ่ะ
เออเป็นน้อง มัน add คนยังไงวะ
ไหนอ่ะ เชิญแล้วมันจะเป็นยังไง
ไม่รู้ว่ากดเชิญไปแล้วว่าตา
มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่รู้มันไม่ปิ้ว
คนโคตรโฉด
ลงไปเรียนเลย
ต้องไปที่ Google บอกมั้งอ่ะเพราะว่าตอนนี้เรากดเชิญมัน
โอ้ ยศแล้วก็นี้ทำไมอ่ะ
อ๋อมัน
ฮะ
ก็ถอดอันนี้ทำไม
อันใด
ถอดอะไร
ไมโครโฟน
ไม่ถอด
เดี๋ยว
ไม่ได้ถอดหรอ โอ้มันอยู่ห้องเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
มันยังไม่เหรอ It's not possible.
มันไม่มีอ่ะคำ
มันไม่
เดนมึงกดเข้ามายังไงวะโอ๊ต
อืม
มึงกดเข้ามายังไงอะ
ก็ไอ ไอเว็บที่มึงส่งมาเออกูกดเข้าไป
เออนี่ไงลิงก์ที่เราส่งไปอ่ะตา
แล้วมันรู้
ในสกายอ่ะ
ลิงก์ที่ส่งไปอ่ะ
นะ
ในสกายที่ส่งไปอ่ะตา
กดไปปุ๊บแล้วก็
เออนั่นอ่ะ
กดเข้าร่วมเออมันก็ได้
อ๋อ อยากหยุดเอาไว้
เนี่ย
ตื้อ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 
ถ่ายรูปนี้
แล้วก็กดเข้ารวมอะไรนั่นแหละไอ้บทบอกเออ install
ทำไมมึงถึงถ่ายรูปนี้มาดูไหม
แป๊บนึงนี้ขอ ดู YouTube แป๊บนึง
เนี่ยกดเข้ามาแล้วมันเป็นอย่างนี้กดเข้ามาแล้วมันเป็นอย่างนี้
ก็ลอง install
แป๊บ
กดเข้ามาแล้ว
install ก่อนมั้ง
ขอ แป๊บนึง เข้า YouTube แป๊บนึง
แป๊บแป๊บไป2 ชั่วโมง
อยากจะบอกว่าเรื่องจะไม่มีให้กัน
ผมไม่ ทำไมไม่ค่อยเล่นทีมประเทศเลยเหรอพี่ยศ
ก็ยังไม่ได้โหลด
เอามีแต่เคาน์เตอร์
ไม่โหลดอะไร
ตะโกโบนี่หมายถึง
เสร็จแล้วว่าไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลย
รอกันดิมัน จุดสกิลนะ โอเค
อย่างนี้เราก็ต้องทำใจ เขียนอะไร
อ้าว อ้าว
นะคะ
เฮ้ยทำไมของเขาเป็นอย่างนี้อ่ะ
กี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 ปรี
เฮ้
ฮะ
เฮ้ ไหนอะมันเขียนขึ้นเลย
ก็เห็นเพื่อนบอกว่ากดตามลิงก์มามันก็แบบว่าให้เข้าได้เลย
อ๋อเหรอ
อ่าฮะ
อ๋อเหรอ
อ่าฮะ
ยังไม่เห็นเอ้ยนี่ไงเห็นแล้วถ่ายทอดสด
คนดู เปิดกล้องเลยเด่นเปิดกล้องเลย
มีคนดูด้วยว่ะ
เนี่ยอ้าว
เปิด
เปิดกล้องเลย
เปิดที่ เปิด
แม่งดีเลยว่ะเฮ้ย
ดีเลยนานมากด้วย
โอ้โห
อืม ไว้ นาน
จริง
ไม่ให้เจอให้5 บาท
อยากเก็บเอาไว้นะ
หาคลิปนี้ให้เจอ
ไม่
อยู่ในช่องเรานะ
เดนร้องเพลงดิ
ฮะ
ร้องเพลง
เอาจริง
เอาจริง เดี๋ยวนี้แล้วตั้งกี้กูไลฟ์ยังไงวะกูก็ลืมเนี่ยไอสัตว์ อ๋อ
แม่งพูดทีก็เสียงไม่ถึง ร้องเพลงอะไรที่หาคน
มีน้องอ่ะแต่ว่าตอนนี้น้องเขาเขาไม่ได้ คือเต็ม มีน้องอ่ะ
อืม
เราลืมเพิ่มเข้าแหวกวังเลยค่ะ
อืม
เอ้ยมันอาจจะเป็นไปได้นะ channel นะ เอาให้นะ
อันโนมีโชว์
โชว์อะไรวะ
อืม เปล่าเปล่าดูยูทูบ
โชว์อะไร
อ้าวไม่มีไร
เราเพิ่มเข้ามาเออ
ก็นี่ไงมันมีลิงก์อยู่อ่ะ ของเพื่อนบอกว่า เนี่ยที่ให้ลิงก์ไปตอนแรกอะเออกดเข้ามันก็กดเข้าได้เลย
ไม่เข้า
ครับ
มันจะเป็น อะไรสักอย่าง อ่ะเออแล้วพอกดไปปุ๊บมันยังไงวะมันจะบอกว่าเริ่ม เข้าไป call ด้วยอะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้
ตอนนี้ใครว่าล่ะ
ผมนี่แหละ อย่าดูอาย โอ้ อย่าดูอ่ะ โคตรอาย
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เอ้ยอย่าเผาดิวะ ดูแล้วก็กดไลค์ด้วยสิคะ
ไม่เอา
อื
ไหนๆก็ไหนๆเราทำ
ม
speed paint ดีกว่า
no
เมื่อก่อนช่วย cast เกมหน่อย
เอ้า ทำไมต้องเป็นเรา
เอาเลยภาคให้หน่อย
ไม่อะ
เร็ว
แค่อะไร
สตาร์
แค่อะไร
สตาร์
ตาคืออะไรวะดาว
โอเค
ตาโปรเจกต์บ่
บอก นี่เกมนี้เพื่อนเราสร้าง
สกลา
ติด top มาเกือบ3 เดือนแล้ว แต่มันก็ยังสร้างเกมไม่เสร็จ
อยากอยู่นี่แล้วก็ไม่ตรงนี้ เกลียวนี่ ไอ้วันนี้แม่งวันฮาโลวีนเดี๋ยวเราค่อยมา stream อีกทีตอนมืดก็ได้นะเด่นเนาะเพราะว่า
ภาพเสียงนะ
พ
เสียงเลย
วกไอ้ใครวะ พวกย้อยพวกอะไรนี่เขาไม่ว่าง
ตีแม่งตีสองเลยไหม
ทุยเหี้ยกูนอน5 ทุ่มไอ้สัส เดี๋ยวจะ stream ตอนมืดๆอ่ะเล่าเรื่องผีอะฮาโลวีนเด้อ
มันอาจจะไม่ว่างอะเออ
เสียงหน่อย
เดี๋ยวดิใจเย็นดิ ต้องไป cast เกมกับน้องเนี่ยไอ้เหี้ย
เกมอะไรอะ
น้องเล่นเกมอะไรนะตาสตาร์ปะ เออเหมือนเกมจีบหญิงอะ
ไม่ต้องเล่นต่อจากที่ถึงอ่ะ
อยากหยุดเอาไว้ตรงนี้ อีกประเดี๋ยวนี้ ตอนที่เราจ้องตาเป็นมัน ส่งสัญญาณว่าฉันชอบเธอ
โอเคโอเคที่เราต่อไป
อืม คุยต่อไป โอเคเดี๋ยวมา stream อีกทีตอนมืดแล้วกันเดน แต่กูลืมวิธี stream แล้วอ่ะกูโง่ไปนะ
อืมเดี๋ยวเขา stream ตอนเย็นเชียร์กัน
เออกูลืมหมดแล้วนั่นเนี่ยชิบหาย
ไปไกล
เจอกันโอเคอย่าจะหยุด stream แป๊บนึงอย่าตอนเย็นตอนมืดมืดค่อยมา เนื่องจาก 60 subscribe แล้วก็เป็นวันฮาโลวีน
โอเค โอเคโอเค ไปละ
เออไปแล้วเหมือนกันเพราะว่าไอ้เหี้ยแม่งไปไม่บอกกูเลยส้นตีนโอเคไปแล้วบ๊ายบายครับ